สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พบกันยามเย็นนะคะ ตอนนี้แม่ครูก็ยืนอยู่ที่ห้วยกระซะ ซึ่งเป็นห้วยใหญ่ของประจำหมู่บ้านกกตูมเลยนะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ย ชาวบ้านได้นำน้ำนะไปใช้ประโยชน์กันทั้งหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นกกตูมหรือไม่ก็เกษตรสมบูรณ์ ซึ่งทางชาวบ้านก็ได้ช่วยกันพากัน ต่อต่อน้ำ เข้าไปเนี่ยอ๋อหนู
อ้าว
สวัสดีค่ะหนูมาทำไมมากับใครคะ
หนูว่าจะมาส่งน้อง
ส่งน้องที่ไหนลูกสวัสดีจ้า
เจออาจารย์พอดีเลย
จะมาส่งน้องที่ไหนเอ่ย
จะมารับน้องค่ะเห็นว่ามาทำกระทง
มาเจอน้องแอน อ๋อแอนมาน้องอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้
เออ น้องอยู่นู่นเลยค่ะแต่เขามาทำกระทงกับเพื่อน
ทำอะไรนะ
มาทำกระทง
อ๋อจะลอยกระทงเหรอมีงานลอยกระทงด้วยแม่ครูยังไม่รู้เลยนะว่ามีงานลอยกระทง อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็คงจะ อ๋อเป็นลอยกระทงแบบพื้นๆบ้านก็คือจะทำกระทงลงมาแล้วก็ให้พระสวดตอนกลางคืน
วันนี้ใช่ไหมคะพรุ่งนี้
อ๋อ ไม่ไม่พรุ่งนี้จ้ะพระจะสวดกลางคืนแล้วก็มากันมาลอยตรงนี้แหละเต็มเลยกลางคืนพรุ่งนี้ก็ หรือไม่บางคนก็จะไปตรงสระนู้นมีจะมีพระมาสวดสวดซะก่อน แล้วก็ เอ่อไม่รู้เขามีกิจกรรมอะไรต่อไปเพราะปกติจะเคยทำแบบนี้อย่างนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดู
พระสวด จ้าก็
เจอยากเจอพอดีเลย
เจอเจอพอดีเลยเป็นไง ที่บ้านกกอกก็เออพรุ่งนี้จะไปงานอันนั้นหรือเปล่าบ้านป่าไม้
น่าจะใช่นะคะ
อ๋อไปหรือเปล่าแม่ครูก็ว่าจะไปเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าหนูจะได้ไปไหมโดนฉีดวัคซีน
หืม
ไปฉีดวัคซีนมา
ไปที่ไหน
กกตูมนี่แหละค่ะ
ฉีดเมื่อไหร่วันนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อเป็นไงเจอยาอะไรแอตตา
ใช่แล้ว
อือฮึเก่งเก่งอ่ะเธอไม่เกิดอาการไม่ไม่ ไม่มีผลข้างเคียงเหรอ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
เก่งแสดงว่าภูมิต้านทาน ดีแล้วทีนี้ไม่ไข้ไม่เจ็บไม่อะไร
อืมตอนแรกหนูก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าแบบ
แต่แม่ครูนะ
มันไม่มีอาการอะไรเลย
แม่ครูนะเข็มที่หนึ่งแอตตานี่ไข้สองวันสามวันนะ นอนอีล่องอีลอยนอนเพลียอยู่กินแต่น้ำทั้งวี่ทั้งวัน เกิดอาการมึนชาไปทั้งตัวคิดว่าโอ้ย แม่ครูนี่ก็คงจะโอ้ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแล้วเหมือนอย่างที่เขาว่าแต่ใจก็สู้สู้นะสู้นะคงไม่เป็นอะไรดอกถ้าเราทำบุญไว้มากคงไม่เป็นอะไรดอก
ขับรถมาเจอเจอพอดีเลย
นั่นนะ ดีละทีนี้ก็เลย ก็เลยเอ่อนอนภาวนาอย่าให้เป็นอะไรเด้อขอให้ผ่านพ้นไปในสามวัน
เดี๋ยวไปรับน้องตรงทางโค้งเลย
คะ
ไปรับน้อง
จ้าจ้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะอันนี้นะคะคุยกันกับแอนเมื่อกี้นี้เรื่องฉีดยานะคะเนี่ย อ่า สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ